ดูดิ ดูแรงระเบิดของมันสิครับ ทะลุไปถึง bedrock เลยนะผมนี่นะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว แอดออน TNT นะผมก็ซึ่งแบบเป็นแอดออนที่แบบ เสี่ยงต่อแบบโทรศัพท์ปลิวมากเลยนะผม ก็ถ้าใครอยากจะดูกันแล้วเนี่ยก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะผมพร้อมแล้วไปดูคลิปของผมกันเลย โอเคฮะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับผมก็สำหรับตัว แอดออน TNT ที่รีวิววันนี้มันก็จะมีอยู่ด้วยกัน 20 ลูกนะผม มันก็จะแบ่งอยู่ด้วยกันเนี่ย2ประเภทนะผม โอเค อย่างแรกมันก็คือตัว TNT ในรูปแบบปกตินะผม เอาไว้เล่นเล่นขำๆนะผมกับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ TNT เอาไว้ทำลายโทรศัพท์ตัวเองนะผม โอเคฮะ มาดูในส่วนของการ craft กันก่อนนะผมนี่นะ วิธีการ craft เนี่ยคลิกไปที่กล่อง craft หนึ่งที กดไปที่แว่นขยายแล้วกดปิดตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะ มันก็จะเจอสูตร craft TNT ต่างๆ นานาเลยนะนี่นะ ก็จะเป็นสูตร craft ทั้งหมดของตัว แอดออน TNT นี้เลยนะผมนี่นะ โอเคฮะ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิว TNT ทั้งหมดที่แอดออนมันมีมาให้เลยนะผม ก็เริ่มตั้งแต่อย่างแรกก็คือ TNT Mining ครับผม ซึ่ง TNT นี้มันก็จะแบบช่วยสแกนหาแร่อะไรประมาณนี้ผม เมื่อเราวางบริเวณที่มันเป็นถ้ำนะผม ติดกับพวกบล็อกหินอะไรประมาณนี้นะ นี่นะ ผมจุดแล้วนะผม
Okay.
นี่ครับ มันก็จะสแกนแร่ให้เราเลยนะผมนี่นะ เป็นแร่ copper กับ แร่ถ่านนะผมนี่นะ มันจะทำลายบล็อกหินอะไรประมาณนี้นะผมนี่นะ ก็มีประโยชน์สำหรับคนที่แบบชอบลงเหมืองอะไรประมาณนี้นะผม โอเคฮะ โอเคฮะ TNT ต่อไปก็คือเจ้าตัว TNT Thunder TNT นะผม ก็แค่ชื่อก็น่าจะรู้นะผม มันคือ TNT ฟ้าผ่าอะไรประมาณนี้ผม เดี๋ยวผมจะทดลองกับน้องผึ้งนะผมนี่นะ ขอโทษด้วยนะ นี่นะ พอจุดเนี่ยมันก็จะมีฟ้าผ่าอะไรประมาณนี้ผม โอเค ก็เป็น TNT ที่แบบอันตรายอยู่พอตัวนะผม โอเคฮะ ต่อมาก็คือ TNT Warp นะผม โอเค ซึ่ง TNT ตัวนี้เวลาเราจุดเนี่ย มันก็จะ teleport มั่วจัดเลยนะผมนี่นะ จะ teleport แบบไม่รู้อะอยากจะ teleport ก็ teleport อยากจะ warp ก็ warp อะแล้วมันก็จะระเบิดมั่วนะ นี่นะ มันจะระเบิดข้างล่างเลยนะ ต่อมาก็คือ TNT Bro นะผม TNT อะไรวะ ผมก็ลืมแล้ว มันเป็น TNT อะไรเนี่ย <laughs> มันเป็น TNT เด้งนะผมนี่นะ เดี๋ยวลองกลับมานะผม ดู ก็เป็น TNT แบบสนุกสนุกขำๆอีกอันหนึ่งนะผมต่อมาก็คือ TNT ใยแมงมุมนะผมโอเคเมื่อเราจุด
Okay.
แล้วเนี่ย ก็แบบ สร้างกับดักอะไรหลอกลวงอะไรประมาณนี้ผมนี่นะเป็นใยแบบโคตรเยอะเลยนะผมท่านผู้ชมดูดิ โคตรจะเยอะเลย ตัว TNT ลาวานะผมซึ่ง อันนี้ก็อีกกันนะผมอย่าไปหาเล่นนะผมนี่นะ พอจุดออกไปเนี่ยก็จะระเบิดเป็นลาวาอย่างนี้เลยนะผมนี่นะ คือแบบ แค่แบบตอนจุดก็น่าจะหนีไม่ทันแล้วเนี่ยมันไหลเร็วมากเลยผมสำหรับตัว TNT ลาวานะผม ก็เป็น TNT เอาไว้สำหรับแกล้งเพื่อนอีกเช่นเคยนะผมโอเคฮะ ต่อมาก็อันนี้น่าจะแกล้งเพื่อนของจริงนะผมนั่นก็คือตัว TNT Fake นะผมนี่นะ เวลาจุดเนี่ย มันก็จะเป็นแบบเหมือน TNT ปกตินะทั้งโมเดลทั้งอะไรเนี่ยแต่เวลาจุดจริงๆเนี่ย มันจะไม่ระเบิดนะผมแถมทิ้งควันด้วยนะผมเนี่ยนะมันจะเป็นระเบิดหลอกเพื่อนอะไรประมาณนี้นะผมตัว TNT Water เหรอ TNT น้ำมันช่วยอะไรเนี่ย <laughs> มันช่วยอะไรวะเนี่ย โอ้ดิ จุดแล้วก็เป็นระเบิดเป็นน้ำเลยนะเหมือนพอๆกับไอ้ TNT ลาวาเลยนะผมนี่นะ ตัว Spirit TNT นะผม ซึ่งเวลาเราจุดแล้วเนี่ย มันก็จะระเบิดแบบปกติเลยแต่แค่แบบมันจะมีอีก4ลูกนะผมเพิ่มเข้ามานะผม มันก็จะระเบิดกระจายอย่างนี้เลยผมกระจายแบบ4ทิศทางอะไรประมาณนี้ผมโอเคค่าระวัง2ลูกเนี่ย มันก็จะระเบิดแบบเพิ่มเข้ามาอีก8ลูกนะผมโอเคอันนี้นะ <laughs> ระเบิดเกรียนจัดนะผมนี่นะ อย่างต่อมาก็คือเจ้าตัว TNT Float นะผมจะเป็น TNT TNT ลอยได้นะผมนี่นะเมื่อเราจุดแล้วเนี่ย ตัว TNT เนี่ยมันก็จะลอยขึ้นฟ้านะผมแล้วก็ระเบิดกลางอากาศนะผม นี่นะ เอาไว้เล่นขำๆซะมากกว่านะผมนี่นะ โอเค อย่างต่อมาก็คือเจ้าตัว TNT Flash นะผมนี่นะ มันจะเป็นแบบสีดำๆอย่างนี้เลยนะผม โอเคเมื่อเราจุดแล้วเนี่ย มันจะมีแบบเอฟเฟกต์ เจ้าตัว Darkness มานะผมนี่นะมันจะเป็นเหมือนแบบระเบิดแฟลชอะไรประมาณนี้ผมนี่นะ เมื่อเราจุดแล้วเนี่ย ภาพของเราก็จะมืดมัวนะผมนี่นะ อย่างต่อมาก็คือเจ้าตัว ระเบิดกรมป่าไม้นะผมนี่นะระเบิดไฟ TNT นะผม
Okay.
นี่เมื่อเราจุดแล้วเนี่ย <laughs> ก็จะเป็นแบบ ไฟแบบ ระเบิดไฟเลยนะผมแค่แบบเป็นละอองไฟขึ้นมานะผมก็เหมือนแบบระเบิดปกติเลยนะผม โอเคต่อมาคือระเบิดสว่านนะผมหรือระเบิดดิวนั่นเองนะผมเมื่อเราวางกับพื้นนะผมนี่นะแล้วเราจุดเนี่ย มันก็จะขุดบล็อกให้เราเลยนะผมนี่นะนี่มันเจอบล็อกเหล็กนะผมนี่ นี่นะก็มีประโยชน์นะผม อันนี้มีประโยชน์จริงๆนะผมสำหรับตัวเจ้าตัว TNT T Drill นะผม ซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของการขุดแร่อะไรประมาณนี้ผม โอเคฮะ ซึ่งเจ้าตัว TNT Creeper เนี่ยรูปแบบเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเจ้าตัว Spirit TNT นะผม เปลี่ยนจากตัว TNT ให้เป็นแบบเจ้าตัว Creeper นะผมนี่นะ เมื่อเราจุดแล้วเนี่ย แล้วมันระเบิดเนี่ย มันก็จะเสก Creeper 4 ตัวมานะผมนี่นะ อย่างต่อมาเนี่ยก็คือเจ้าตัวระเบิด Crash นะผม ซึ่งระเบิดนี้สำหรับคนที่แบบแกล้งเพื่อนโดยเฉพาะนะผม เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะผม นี่นะคือแบบเป็นระเบิด Crash อย่างนี้นะผม เมื่อเราจุดในโหมด Survival นะผม ให้เพื่อนจุดหรือตัวเองจุดนะผม เมื่อเราจุดแล้วเนี่ย ตัวระเบิดเนี่ยมันจะวิ่งตามหลังเรานะผมนี่นะ มันจะตามเราเลยนะผม แล้วมันก็จะระเบิดนะผม <laughs> โอเคครับตัว TNT Color TNT นะผม นี่นะ ก็ดีไซน์ก็จะแบบเป็นแบบสีรุ้งอะไรประมาณนี้ผม เมื่อเราจุดแล้วเนี่ย มันก็จะทำการแบบโแบบบล็อก gunpowder อะไรประมาณนี้ผมนี่นะ มันก็จะแบบกระจายไปทั่วเลยนะผมนี่
Okay.
เครื่องใครไม่แรงเนี่ย แนะนำเลยนะผม อย่าหาเล่นนะผม ให้มาดูผมรีวิวก็พอนะผม โอเค
Okay.
ต่อมาก็คือเจ้าตัวประเภท TNT ที่แบบมหาโหดนะผม คูณ9นะผม คูณ9บล็อกจะเป็นยังไงนะผมไปดูกันเลย นี่ มันก็จะแบบแรงระเบิดแบบคูณ9บล็อกอะไรประมาณนี้ผมนี่นะ โอเคก็จะเป็น TNT อันสุดท้ายแล้วนะผม โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจุดกันเลยนะผมสำหรับเจ้าตัว TNT ที่มีขนาดระเบิด 6,561 นะผมจะเป็นยังไงไปดูนะผม โอเคจุดแล้ว ดูดิ ดูแรงระเบิดของมันสิครับ ทะลุไปถึง bedrock เลยนะผมนี่นะ ก็จะแบบเป็นรัศมีแบบโคตรกว้างนะผมนี่นะ ก็แบบต้นไม้นี่แบบกระจุยกระจายหมดเลยนะผมนี่ โอเคฮะก็เป็นไงบ้างครับผมสำหรับเจ้าตัว TNT Add-on ที่แบบทำลายโทรศัพท์นะผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะผม ไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปนะผม โอเค